ทุกคน หนูรู้แล้วว่าเงินแม่หายไปไหน ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ตองติงฟิล์มแคมป์
เย้ มา
ก่อนที่เราจะเปิดแคมป์กันนะ แม่มีหนุ่ม รูปงามแนะนำเชิญเลย
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อโจ้นะครับตอนนี้ผมก็ ขอตัวสักครู่นะครับ
งั้นเราเริ่มกันเลยนะ โอเค เริ่มเลยไป
ผมขอถึงสิ้นเดือนได้ไหมอะพี่ ผมสัญญาว่าครั้งนี้ผมจะไม่เลทแล้วพี่ เงินเป็นแสนอะพี่ พี่ต้องให้เวลาผมหน่อยดิ ทำอะไรอะครับ
อ๋อ หนูว่ามันต้องมีจิ้งหรีดค่ะ วู้ <laughs> ไม่มี ไปแล้วค่ะ
โหกำลังร้อนเลยพี่จ๋า ซ่าสดชื่นมากเลยอ่ะพี่จ๋า
ตอง พี่โจ้นี้เขาแต่งตัวดีเนาะ หน้าตาก็ใช้ได้นะเนี่ย
ไม่เห็นจะหล่อเลย สู้ฉันก็ไม่ได้
ที่บ้านมีกระจกปะ
โอ๊ยไม่กัดกันสักวันจะได้ไหมเนี่ย แต่ว่าเห็นพี่โจแต่งตัวดีแบบเนี้ยนะ แม่หนูอะเคยเล่าว่าเขากับครอบครัวเขาอะ เอ้า
เสียงใครอะ
แม่ไปหาแม่
แม่ ไม่เป็นไร
กระเป๋าเงินแม่ เงินหายไปไหนหมดไม่รู้อะ
แม่เอาไปใช้หรือเปล่า
แม่เพิ่งกดเงินมาก่อนเข้าที่พักเนี่ย
ใช่พี่ก็เป็นพยานให้ได้ เมื่อเช้าพี่ไปส่งแม่ยุทธกดเงินมา ก็เห็นแม่ยุทธเอาเงินใส่กระเป๋าตังค์อยู่เลย
แม่เอาไปไว้ไหนหรือเปล่า
แม่จำได้มาอยู่ในกระเป๋าแน่นอน
หรือว่าแคมป์นี้จะมีโจร
ฮะ โจร
แล้วใครจะขโมยอ่ะ
ทุกคนก็อยู่ที่นี่กันหมดนี่
โอ้นั่นดิ
แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ฮะ
ไปไหน
อุ้ย แล้วพี่หน้าหล่อๆนั้นไปไหนแล้วเนี่ย
พี่โจอะนะ
อยู่ในใจหนูค่ะ
ไม่ตลก
งั้นตอนเนี้ยเราก็ช่วยกันตามหาพี่โจก่อนเถอะ ทุกคน หนูรู้แล้วว่าเงินแม่หายไปไหน
ใครไหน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 ใครคน
พี่หน้าหล่อนี่จริงด้วย
จริงเหรอฮะ
อะไรกันนะทุกคน พอดีพี่เข้ามาเอาลิปมันเฉยๆอะ
หลักฐานคาตาขนาดเนี้ยยอมรับมาเถอะค่ะ
นี่ทุกคนพูดเรื่องอะไรกันนะครับ
อย่าเนียนเลยพี่
พี่ก็บอกมาเถอะ ว่าเงินแม่ยุซ่อนไว้ไหนอะ
ฮะ พี่เนี่ยนะเอาเงินนายยูไปซ่อน พี่จะทำแบบนั้นทำไมอะ
แต่พี่ขึ้นมาบ้านคนเดียวอ่ะ มันจะไม่มีคนอื่นแล้วดิ
นั่นน่ะสิคะ
แล้วทำไมมันต้องเป็นพี่ พี่ไม่ได้ทำ
ก็พี่ขึ้นมาบ้านนี่ไง
ถ้าไม่ใช่พี่แล้วจะเป็นใคร
ไม่เห็นอยู่อะพี่
จะออกไปจริงเหรอ
ไปพี่ประดุกไปค้นตัว
หนูคนได้ทุกส่วนเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยมานี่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 เดี๋ยวหนูจัดการเองโอ้ยเล็ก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 ไม่มี ผ่าน ไม่มี
นี่ทุกคนมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขโมยไง
แต่หนูได้ยินหมดแล้ว ตอนที่พี่คุยโทรศัพท์
ฮะ ไปได้ยินอะไรมาจากไหนตอนไหนอะ
เขาคุยว่าเขา
นี่อะไร ไม่รู้ นี่
ปลาดุก แล้วเธอไปได้ยินมาตอนไหน
หนูปลาบูค่ะ
ปลาดุกอยู่นี่ค่ะ
เธอแหละ ไปได้ยินมาตอนไหน
ก็หนูได้ยิน ตอนเขาคุยอยู่ข้างล่าง จะผัดวันประกันพรุ่งอะไรกันก็ไม่รู้ ถ้าไม่ได้แล้วก็จะลามปามไปถึงครอบครัวเลยค่ะ
โอ้ ได้ยินมาเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย
เห็นแต่งตัวดีที่แท้เป็นขโมยเหรอเนี่ย
ฟอร์ดก่อนจับตัว
ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ
นิ่งเลยพี่
ผมไม่ได้ทำ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ไป ทุกคน
นิ่ง
ช่วยกันค้นทั้งห้องเลย
คนผมไม่ได้เอาไป
ยอมไม่เอาไปยอมให้ค้นดิ
ผมใช้พร้อมเพย์ผมไม่ได้ใช้เงินสดทุกคนทุกคนไม่ใช่อันนั้นมือถือระวัง
มีเปล่าพี่มีคุยกับใครเลยเนี่ย
คนเลยค่ะคนเลยค่ะ
เฮ้ย
คนเลยคนเลย
คนเลยไม่ได้เอาไป
ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวโดน
มีไหม
ผมไม่ได้เอาไป
นี่
เอาพี่ดู
คนแล้ว
ผมว่าอยู่นั้นอะ
เอาไปแน่นอน คนมีไหม
มีไหมมีไหม
เขาบอกว่าไม่ได้เอาไปไง
ไม่มี
เอาถ้าไม่ใช่พี่แล้วใครจะไป
เอาไปไว้ไหนพี่บอกมาดีกว่า
หายไปไหนกันหมด อยู่อองตองเงียบ ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟ
ไหนไฟ
ไฟ
ไหนคะคุณผู้ชาย
ไฟไหน
ก็หายกันไปหมด ไม่มีใครมาสักคน
โอ้โธ่ ปล่อยเลยว่าอะไร มานี่เลยพี่หนึ่งหลานตัวดีเนี่ยโจ้เนี่ย ขโมยตังไปเนี่ยไม่เหลือสักบาทเลย
ตังอะไร ก็หนูเอาตังให้พี่ไปซื้อ big size ใหญ่มาไง
พี่หนึ่งปาร์ตี้คนเยอะขนาดเนี้ย ต้อง big size ใหญ่แล้วแหละ ฝากจ่ายค่าไฟแล้วก็ ซื้อ big size ใหญ่ให้ด้วยนะ 1.3 กับ 3.1 ลิตรนะ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่รีบไปซื้อ big size ใหญ่มาเลย
อ้าว
อ้าว
หนูเปล่านะหนูไม่รู้อะไรเลยไม่รู้
นี่เลยค่ะคุณนายขาคนนี้เลย
บูครับ
ปาบู ไหนเธอบอกไงว่าโจ้เป็นคนเอาตังค์ไปไง
หนูไม่ได้บอกค่ะว่าคุณเขาเอาเงินไปแต่ว่าหนูเห็นเขาหนูได้ยินเขาคุยว่าเขาติดหนี้ คุณผู้ชายถามเขาดูสิคะ
อ๋อเมื่อกี้พี่แคสหนังสั้นช่องวันดีๆอยู่อะ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกกันล่ะ
ก็จะบอกได้ไงก็เขาหากบหาเขียดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
ไม่บอกอ่ะ
เอ้ยเราหลานเจ้านาย
<laughs> โจ้ นะขอโทษนะเข้าใจผิดอ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวนายูจะเลี้ยง big size ใหญ่ปาร์ตี้ไปเลย
big size ใหญ่ big size ใหญ่
บิ๊ก โอ้ซ่าสุดๆ
ว้าวฟองเต็มเลย
นี่ทุกคนรู้ไหมว่า big size ใหญ่เนี่ยเหมาะกับการปาร์ตี้ครอบครัวใหญ่แบบพวกเรามากๆเลยนะขนาด 1.3 ลิตรเนี่ย 20 บาทเอง ขนาด 3.1 ลิตร 45 บาทเองไม่ได้แพงเลย
โอ้โห ขวดใหญ่มาก
ถูกสุดๆไปเลย
อร่อยซ่า
สดชื่นในทั้งครอบครัว
สามัคคีคือพลัง
ขวดใหญ่ขนาดนี้คุ้มราคาสุดๆไปเลยนะอองตอง
พี่หนึ่งคุ้มค่าขนาดนี้หาซื้อได้ที่ไหนหรอคะ
หาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณเลยครับ
เพื่อว่าสามารถติดตามความคุ้มค่าและสดชื่นได้ที่ Facebook Fanpage Bigcolathailand นะคะตอนนี้พวกเราขอตัวไปปาร์ตี้กันก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย